สวัสดีนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ห้า เดือน ห้า ครับ สองสี่ นะครับ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงครับ นัดพี่ลงไว้ที่เมืองเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ต่อ Small Forest นะครับ พอดีมาดูต้นไม้ตัวเองปลูกนิดนึงครับผม ก็เสร็จภารกิจปลูกพืชน้ำครับ ผักกาดจองครับ ผักน้ำครับ ปลูกไว้ครับ ปลูกครั้งเดียวครับ ได้กินตลอดชีวิตแน่นอนครับ ก่อนอื่นวันนี้ผมนัดกับพี่ลงไว้นะครับ ที่เมืองเลยนะครับ ก็จะไม่ผมไม่เดินทางไกลมากครับเพราะไปเมืองเลยแค่ สี่สิบ กว่ากิโลนะครับ ส่วนพี่ลงมาจากอุดรก็เกือบ สองร้อย โลนะครับ พี่ลงอยากรันอินรถนิดหน่อยนะครับผม เพราะไมล์ก็ประมาณพันกว่านะครับ ตั้งแต่ได้ BMW R พันสอง GSA มานะครับ ก็ยังไม่ถึง สองพัน กิโลนะครับ เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันช่วงพันโลแรกไปนะครับ ตอนแรกว่าจะไปภาคใต้ยกเลิกไปนะครับ เพราะว่าร่างกายผมไม่พร้อมนะครับ แล้วก็ของพี่ลงก็ไม่พร้อมครับ แล้วก็ติดภารกิจหลายอย่างนะครับ เลื่อนไปอาจจะเป็นเดือนหน้านะครับผม ส่วนผมก็ไปภาคใต้เหมือนเดิมนะครับ ไปถึงแค่ประจวบอย่างเงี้ยนะครับ ไปภารกิจของผมนะครับ อ่ะ แต่วันนี้ก็เลยนัดแนะเจอกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญผมก็จะได้หาฟีลลิ่งของพี่ลงด้วยนะครับ ว่าขับ อาร์ พันสอง GSA นะครับผม พันสองห้าสิบ นะครับ พันสองห้าสิบ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ผ่านไป หนึ่งพัน กิโลกว่าๆนะครับ แล้วผมก็จะมาฝอยของผมด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้พี่ขาวของผม อีกไม่กี่ร้อยโลครับ สี่หมื่น ครับ สี่หมื่น กิโลนะครับ ระยะเวลาก็ประมาณ หก เดือนนิดๆครับผม บักตอครับ บักตอตึงสุดๆครับ มือตึงครับ ถ้าไม่เจ็บป่วยไม่ติดว่าต้องเคมคาร์ดหรือว่าอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ก็คงจะ ทะลุเร็วกว่านี้แน่นอนครับ แต่ไม่เป็นไรครับผม การเดินทางมันย่อมมีอะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ การเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องยอมรับมันให้ได้นะครับ เราก็ไม่ได้ตามทำตามแผนอะไรมากครับในชีวิตเรานะครับ จงใช้ชีวิตให้มีห้องที่มีแต่วันนี้นะครับผม แล้วความสุขเราก็จะครบเองนะครับผม วันที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปครับ วันข้างหน้ายังไม่ถึงก็อย่าคิดถึงมันครับ จงใช้ชีวิตที่มีแต่วันนี้นะครับผม ในห้องที่มีแต่วันนี้นะ นี่ครับ สภาพจะสี่หมื่นโลแล้วนะครับผม พี่ขาวผมครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองเลยครับผม เดี๋ยวผมจะไปนั่งรอพี่ลงครับในร้านกาแฟครับ นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้ถามความรู้สึกเลาะไปไดกับเลาะไปหยังจะไปเจอกันครับ วันนี้ครับ ครับผม ในที่สุดก็มาฮอดเมืองเลยแหละครับ ตอนนี้มาถึงเมืองเลยแล้วครับผม ผมมาถึงร้าน Indigo นะครับ Space นะครับ เป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นคาเฟ่ร้านครับมาเพราะว่าผมจะอยู่ส่วนของคาเฟ่ครับนี่ครับ Indigo นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ เมื่อกี้ผมถ่ายรูปไปแล้ว แบตโทรศัพท์ผมหมดนะครับ ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ เป็นกาแฟสดนะครับ กาแฟนี้เอามาจากเมืองไทยนะครับ นี่ครับ Go Space นะครับ อืม ร้านนี้ครับ อยู่ที่เมืองเลยครับ เมืองเลย เปิดเจ็ดโมงถึงห้าทุ่มครับ แต่คาเฟ่นี้ก็ไม่รู้ว่าเปิดถึงกี่โมงครับ อ่าโอเคครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ อ่าบุกต่อก็อาจจะตื่นเต้นนิดนึงครับ ผมคิดถึงบรรยากาศอินเดียครับสีแดงๆเงี้ย ผมพูดตรงเลยว่าผมคิดถึงอินเดียมากเลยครับ เดี๋ยวต้องได้ไปครับผ้าหมดผมหมดธุระอะไรเงี้ย เสร็จธุระในเมืองไทยเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเข้าไปด้านในครับสวัสดีครับน้องฝน อ่า สวัสดีครับน้องบิ๊ก อ่า อันนี้คือผมมาสืบมาแล้วครับ ผมมาสืบมาแล้ว ผมก็เลยรู้จักน้องๆที่ร้านที่นี่ครับผม อืม เราต้องละลายพฤติกรรมก่อนครับ ก่อนที่จะมารอบสองครับ อืม นี่บักต่อต้องมีอะไรคาดหวังแน่นอนครับ รอบสองเนี่ย นี่พี่เอา เอา เอาตัวตัวเดิมอะอเมริกาโน่แต่ขอเป็นเม็ดกาแฟอีก อีกชนิดหนึ่งอะอ่ะวันนั้นพี่สั่งอะไรไปนะ
คั่วกลางค่ะ
คั่วกลางแล้วมันเหลืออะไร
คั่วเข้มคั่วอ่อนคั่วอ่อนจะออกเปรี้ยวค่ะ
คั่ว เอาพี่เอาคั่วอ่อนลองดูดีกว่า ว่าว่าเป็นไงไอ้ยะเป็นอเมริกาโน่นะครับผม พี่ถ่ายวิดีโอในร้านได้ใช่ไหม
ได้
อ่าโอเคครับผมขอบคุณมากครับผม ขออนุญาตแล้วนะ มีหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ก็บรรยากาศก็เย็นนะครับ ที่นี่นะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมแอบไปเห็นเครื่อง ตอนกลางวันนี้น่าจะใช้พลังงานธรรมชาตินะครับ พลังงานแสงแดดนะครับ โซลาร์เซลล์ใช่ไหมน้องฝน
ใช่ค่ะ
นี่ผมเดาถูกนะครับ ไม่ใช่เดาถูกนะครับ ผมที่จอดรถผมมันมันมันมีเครื่องนะครับ ของหัวเว่ยใช่ไหม
ใช่
หัวเว่ยเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ เปิดแอร์นะครับ ส่วนนี้ก็คือน้องต้านะครับ
ตรงไหนตัวหนึ่ง
นี่น้องต้าครับน้องต้าผมอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ มีปฏิสัมพันธ์กันไว้รอบแรกแล้วครับ ก็เลยรู้จักชื่อๆน้องๆกันไว้หมดแล้วนะครับผมอ้าวแล้วพี่หยกล่ะ
พี่หยกไปทำความสะอาดโรงแรมค่ะ
อ๋อ จะมาอยู่ใช่ไหม
พี่หยกแกหลายตำแหน่ง
วัด อ๋อแกอยู่หลายตำแหน่งโอ้โหสุดยอดครับผม ส่วนพี่หยกนี่คือเขาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเอ่อสุขภาพของผมนะครับ ผมก็กลับไปทำตามนะครับสองวันเต็มๆครับน้ำหนักผมลดไปสองกิโลครับโอ้สุดยอดอีหลีครับนี่เดี๋ยวระหว่างนี้ก็รอพี่ลงครับพี่ลงกำลังมาครับ ตอนนี้เพื่อนกำลังขับด้วยความเร็วประมาณหกสิบครับอ่าเพื่อนแจ้งมาหกสิบนะครับ อ่าตอนนี้ก็น่าจะถึงแถวหนองบัวลำพูครับอืมเดี๋ยวผมจะนั่งรออ่านหนังสือรอครับ เตรียมหนังสือมาอ่านแล้วครับนี่ครับ แล้วก็ ก็จะทำการฝอยไปเรื่อยครับ นี่ครับ เตรียมหนังสือมาอ่านครับผมอ่านหนังสือจริงครับ นี่ครับผมอ่านหนังสือจริงครับ อืม จริงๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอพี่ลงมานะครับว่าจะมาถึงกี่โมงครับเดี๋ยวลองดูครับ อ่าส่วนที่นี่ Indigo Space นะครับมี มีหลายอย่างนะครับเครื่องดื่มนะครับแต่ผมชอบสุดก็คือกาแฟนะครับผมแนะนำกาแฟนะครับ แนะนำครับรสชาติกาแฟโอเคเลยครับ ใช้ได้ครับผมแนะนำเลยครับใช้ได้นะครับ ตอนนี้พี่ลงมาแล้วครับผมเห็นแวบๆแล้วเห็นแวบๆแล้วครับพี่ลงมาแล้วครับนี่ เอาเลยเลยเลยครับ เลยครับ ตอนนี้พี่ลงมาแล้วผมมาฮี่มาฮี่เอามาฮี่นี่นี่มานี่นี่ มานี่นี่ครับ พี่ลงครับจอดตรงนี้ก่อนจอดตรงนี้ก่อนนี่ต้องถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะพี่แป๊บนึงนะ อืมนี่ยังรอเลยพี่ยิ้มหน่อยสิยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มคราวนี้พี่ตามผมมาตามผมมานะครับผมพี่ลงกำลังมาครับ มาแล้วครับผม นี่ เราต้องบริการเลยครับผู้ให้การสนับสนุนผมครับ ขับไปนี่พี่เข้าไปตรงนี้เลยเนี่ยข้างผมเนี่ย อ่า อ่า โอเคนั่นละครับพี่ อ่า แจมครับแจม อ่าเดี๋ยวดับรถก่อนเดี๋ยวเราค่อยถอยพี่อ่าเป็นไงบ้างพี่ร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่
ไม่
ไม่ไม่ร้อนหรือไม่พี่ลงสวัสดีครับยังไม่ได้สวัสดีเลยสวัสดีครับผม เป็นไงพี่ถึงอ่าสองพันโลยัง
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอโอ้โหอุตส่าห์โมไว้ว่ายังไม่ถึงสองพันโลแม่เจ้าไปขี่อยู่อยู่เมืองไหนเนี่ย
ถึงแล้ว
ให้ช่วยไหม
ไม่ต้อง
โอ้ระดับนี้แล้วไม่ต้องช่วยหรอกเจ้าอ่ะ ถอยเข้าไปครับถอยเข้าไปครับบอกต่อจะไม่ช่วยนะครับเพราะว่าเลาะไปหยังงั้นแข็งแรงครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เพื่อนแข็งแรงแน่เลาะไปหยังอ่ะแต่เลาะไปไดนี่ก็ยังยังแข็งแรงอยู่ครับ ข้างกันเลยครับพี่โอ้โห ยังรอนั่นละครับพี่โอ้ยจัดไปยังรอโอ้โหแข็งแรงมากครับเลาะไปหยังนะครับเลาะไปหยังนี่แข็งแรงจริงๆครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
นึกว่าแต่ร้านแล้วก็ยังงงๆเข้ามาไม่แน่ใจ
Indigo Space นะครับพี่ลง
ฮะ
ร้าน Indigo Space ระหว่างที่เจ้าถอดนู่นถอดนี่ถอดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ถอดเงินไหมผมนะครับผมก็ขอไฟนะครับแนะนำร้านนี้ครับพี่เจอโดยบังเอิญ
อ่าเป็นไงบ้าง
เป็นร้านที่ดีมากๆเลย
เออ
เออพนักงานต้อนรับดีมากน่ารัก
ใช่ไหม
ที่ร้านออกแบบดีอาหารครบทุกอย่าง
แอร์เย็น
เครื่องแอร์เย็นเครื่องดื่มครบทุกอย่างที่ผมชอบมากที่สุดก็คืออะไรรู้ไหม ร้านนี้ใช้พลังงานธรรมชาตินะครับโซลาร์เซลล์นี่ไง
อะไร อ๋อประหยัดไฟ
เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดมากเลยครับกลางวันครับ อ่าและที่สำคัญนะครับผมผมอยากบอกนะครับผมวันนี้นะครับไม่มีอะไรครับผมหลอกให้พี่ลงมาเลี้ยงข้าวผมนะครับ <laughs> ปกตอหลอกกินฟรีครับหลอกกินฟรีเฮ้ย
โอ้ยลืมเอากระเป๋าตังค์มา
เฮ้ยพี่ลืมกระเป๋าตังค์สมัยนี้มันโอนได้ครับผมเฮ้ย
เออ เอาได้
<laughs> สแกนจ่ายได้ ไปพี่เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปที่ร้าน
เขามองไม่เห็นเลย
อะไรนะ
ไม่มีแว่นดิมองไม่เห็นเลยระวังรถ
ไม่มีแว่นมองไม่เห็นเฮ้ยพี่ เดี๋ยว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  โอ้โห
ยังยังไม่ได้โค้งเลย
ยาง อะไรเนี่ยพี่
ขอบยังอยู่ครบเหรอ
ไม่ใช่โหแปลว่าเจ้านี่ยังผ่อนไม่หมดเนี่ยเหลือดอกเยอะเลย
เออ เออ
เอ้าไหนว่าเจ้าซื้อสดไง
ขอบยังอยู่ เลยพร
ผ่อนโอ้
พรผ่อนกับเมีย
ก็เลยดอกเหลือเยอะใช่ไหม
ใช่
โอ้เนี่ยผมอ่ะดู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 ยางผมสิ
โอ้ยคันนี้ไม่ต้องไปพูดถึง
นี่นี่นี่ดูยางผมมันมาเบิ้งมาเบิ้งมาดูของผม
เห็นแล้ว
ดอกดอกหมดแล้วของผมอ่ะ เป็นไทยแล้วไม่มีดอก อ่าดอกหมดแล้วนะครับผมยางผมตอนนี้รถเป็นไทยแล้วนะครับไม่มีดอกเบี้ยแล้วนะครับผมดอกหมดแล้วนะครับ อ่ะไปพี่เข้าในร้าน
ถ่ายข้างหลังหรือยัง
ขายอะไรข้างหลังของเจ้ามีอะไรโอ้งวดนี้นี่นี่
ถ่าย ไม่ไม่ ไม่ข้างหลัง
งวดนี้งวดนี้
ออกไปแล้วเก้าศูนย์เอาถ่ายข้างหลังหรือยัง
หายแล้วหายแล้วพี่ ผมจะหายเจ้าเยอะล่ะ
อ่ะ
ไปย่างเข้าไปในร้านเฮา นี่ร้านนี้แนะนำเลยนะพี่อร่อยพี่อร่อย เออนี่เข้าไปครับ Indigo Space นะครับผม Indigo Space นะครับนี่ครับ นี่เห็นบอมีแนวกินตั้งหลายอย่างแล้วก็ผมก็อ่านหนังสือล่อเจ้าเบิ้งเอา
เพิ่มน้ำตาลผมละบอนี่
นี่บรรยากาศเป็นสังไง เย็นไหมเย็นไหม
เย็น
ถือใจจอดไหม
นั่งนี่แหละ
จะนั่งตรงไหน
นั่งนี่นะ
อ่านั่งตรงไหนนะ พี่เอาตรงไหน ดูดูสิ
ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวจะกินข้าวด้วย
อ่าก็จะกินข้าวด้วยไงเอาตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะย้ายมานะ
เออเอาเนี่ยเนาะ โอเค
อ่า
หรือจะเอาตรงนี้ร้อนดี
โอ้ไม่เอาข้างนอกไม่เอาพี่ข้างนอกไม่เอานะครับ อ่าพี่พี่ย้ายไปตรงนู้นนะโอเค พี่นั่งตรงนู้นดีกว่านั่งตรงนู้นดีกว่า
อันนี้ก็อร่อย มีละเขา
นะ
มีละ
นั่งตรงนี้เนาะเอ้ยไม่ใช่นั่งตรงนู้นดีกว่า นะ
ไม่เอา
นะนะนั่งตรงนู้นกัน
เขาจะเราจะคุยกัน
นะ นั่งนู้นดีกว่าผู้สาวงาม นั่งกลางผู้สาว
เดี๋ยวค่อยนั่งเอานั่งนี้ตอนใจเย็น
เออ อืม ตอนนี้ครับผมพี่ลง เลาะไปหยังครับกำลังหิวมากครับสั่งมาแล้วครับผมนี่ครับผมอันนี้พี่หยกนะครับพี่หยกแนะนำหน่อยอันนี้อะไร
ไข่ข้นกุ้งค่ะ
ใช่ใช่
ไข่ก้นกุ้งกุ้ง
ไข่ข้นกุ้ง
ใคร
แล้วอันนี้ล่ะ
แฮมเบอร์กอกไก่
อันนี้เป็นเมนูสุขภาพใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ของที่ร้านเลยใช่ไหมเอาวาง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 ครับผม
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้พี่หยกทำเองกับมือนะครับผม
ยอด
ผมทำตามพี่หยกไปหนึ่งวันเอ้ยสองวันน้ำหนักลดไปสองกิโลพี่
เออแต่นี้
พูดจริงเหรอ
อันนี้อันนี้น่าน่ากิน
พูดจริงพี่โกหกไม่ได้เงินเนี่ย
อันอันนี้น่ากิน
เราต้องพูดความจริงนะครับผมด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ
เยี่ยมมาก ทำไปเรื่อยๆอย่าหยุดทำค่ะ
ใช่ไหมพี่หยก
ใช่ค่ะ
ขอข้อคิดหนึ่งอย่างพี่
ต้องอดทนชนะใจตัวเองให้ได้
อดทน ชนะใจตัวเอง
ก็คือ
ชนะใจตัวเองให้ได้
ก็คือมีความอดทนไง ก็คือมีวินัยในตัวเองอืม
อ๋อ โอเคครับขอบคุณพี่หยกมากๆครับครับผม
โอเคค่ะสวัสดีค่ะทานให้อร่อยนะคะ
ครับ
ครับ
นี่พี่ลงเป็นไง
สุดยอด แต่นี่น่า
อันนั้นเจ้าไข่ข้น
เออ
ไข่ข้นกุ้ง
ใช่ใช่
อันนี้อะไรนะน้อง
แฮมเบอร์ก
แฮมเบอร์ก แฮมเบอร์กฮะ
ขอชิมหน่อยเด้อ
ได้เลยพี่แฮมเบอร์กอกไก่ เห็ดหอมที่เมนูสุขภาพ
เอาไหมเอาเอาไข่ไปด้วยไหมเอาไหม
ไม่เอาพี่ผมเพิ่งกินไข่ไปเมื่อเช้าอา
นะ เอาเหรอ ไม่ได้ชิม่ดู
เป็นอันนี้เป็น signature ที่ร้านนะครับผมร้าน Indigo Space นะครับ อืม Indigo Space นะครับผมอันนี้เป็นเมนูสุขภาพ จากทางร้าน Indigo Space นะครับพี่อืม เพราะว่าผมกล้าสั่งเพราะว่ามีคนมาเลี้ยงผมครับพี่ลงครับวันนี้พี่ลงจะเป็นเจ้ามือนะครับผม ยังไงขอบคุณ เลาะไปหยังนะครับที่เลี้ยงเลาะไปไดนะอืม
เราไปไหน รอเฮ็ดหยัง
เจ้าขับมาตั้ง
ร้อยสี่สิบสามโลอุดรอุดรเลยร้อยสี่สิบสามใช่
ถึงเหรอพี่ ร้อยห้าสิบไม่ใช่เหรอ
ประมาณนั้นมั้งร้อยสี่สิบกว่า
อ่าประมาณประมาณร้อยห้าสิบโลนะครับพี่ลงขี่มาเพื่อเลี้ยงข้าวเลาะไปไดนะครับ
ไปกลับสามร้อย
อืมเพราะว่าเลาะไปหยังไม่มีทางไปครับก็เลยต้องเลาะมาหาครับเลาะมาหา
ไม่รู้จะไปไหน
โอเคครับเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนนะครับผมแซบแซบครับแซบ
อืม
<coughs> เอ่อตอนนี้ก็เวลา บ่ายสาม จะครึ่งแล้วครับผมก็ต้องล่ำลาพี่ลงแล้วนะครับ ขอบคุณพี่ลงมากๆนะครับบำรุงดีเซลอุดรธานีนะครับผม พี่ลงเนี่ยขับรถมาจากอุดรเท่าไหร่นะพี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ ร้อยห้าสิบโลประมาณ
ประมาณไปกลับก็สามร้อยนิดๆถือว่า
สามร้อยโล มากิน
กินข้าวกินกาแฟกับน้อง
กาแฟใช่ถูกต้อง
สั่งงานน้องนิดหน่อยมอบหมายงานน้องนิดหน่อย
ถูกต้อง ใช่
อ่าแล้วก็มาให้
ตกลงรายละเอียดนิดหน่อย
แล้วก็มาให้มาให้ข้อคิดกับน้องนะครับเลาะไปไดนะครับกับเลาะไปหยังนะครับที่ลงนะครับในสายยาใหม่ขึ้นตอนนี้ตามที่ผมพูดตั้งแต่คลิปแรกครับอยู่ที่บ้านนะครับผมอยู่ที่ ต่อ Small Forest นะครับ ก็คือว่าจะมาหาความรู้สึกของพี่ลงนะครับ พี่ลงเป็นไงบ้าง ตอนแรกผมไม่คิดว่าเจ้าถึง สองพัน โลแล้วเนี่ย
อ่า
เป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะครับ ขี่ก็ถ้าทางยาวๆก็นิ่ง ถ้าขี่ไม่ความเร็วไม่มากก็ไม่เครียด
อืมฮึ
ก็ขี่มาวันนี้ก็ขี่ชิวๆสบายๆ
ซิลนี่คือร้อยหกสิบ
ถือว่า <laughs> ร้อยประมาณร้อยสิบร้อยยี่สิบก็พอแล้วครับ
อ๋อ โอเคครับผม
สบายสบาย
ข้อดีนี่คือดีจริง ตามที่เขาล่ำลือ
ก็ตาม ครับ
อ่า แล้วข้อเสียล่ะ
ก็เสียคือหนึ่งตกรุ่น <laughs> แน่นอน
ตกรุ่นแน่นอนพันสามมาแล้ว
แน่นอน แล้วก็
อ่าข้อที่สอง
อ่าถ้าพูดตรงๆมันก็จะหนักหนักบ้างตอนเข็นหรือไม่ก็ตอนจอดอะไรเงี้ย
เพราะว่า
มันก็จะหนัก มันก็ถังใหญ่หน่อย
ใช่ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว
ตัว จี เอส เอ
จี เอส เอ
ถังน้ำมัน สามสิบ ลิตร ถ้าเติมเต็มถังก็เอาเรื่องอยู่ นี่ขนาดยังไม่ได้บรรทุกบรรทุกไอ้สัมภาระที่จะไปทริปทางไกลอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เออก็ก็พอพอประมาณ
เพราะว่าพี่ลงใช้ตัวที่ไม่ใช่ตัว A มาก่อนเนาะ
อ่าใช้ จี เอส มาก่อน
ตัวนั้นเบากว่า
ตัวพันสองเบากว่าครับเข็นอะไรก็ง่ายง่ายกว่า
อ่า แต่ถ้าออกตัวไปแล้วเป็นไงก็ปกติอ่าเออ
ก็ ก็โอเค ปกติ
โอเค
ครับ ปกติ
แล้วการต้านลมของถังกับชิวเนี่ย มันทำให้ร้อนขึ้นไหม
อ่า
ข้อถังมันใหญ่ขึ้นเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
ก็มีส่วนอยู่ใช่ไหม
ก็มีส่วนมีส่วน อย่างน้อยก็เรานั่งขามันก็ไม่ได้โดนลมอะไรมาก
อ๋อ อ๋อ
ก็ก็ตามลู่มันก็ออกไปทางนี้เลย
ครับผมโอเค
ครับ
แต่ภาพรวมถือว่าประทับใจ
ก็โอเคครับเขาเขาก็คือไม่รู้จะไปตัวไหนแล้วก็มาตัวนี้
พันสามพี่พันสาม
<laughs> พันสามไม่ไหว หมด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 งบแล้วครับ
เอ้ยยังยังครับยังครับ เอ่อนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเนาะข้อเสียก็ยังไม่เจอเพราะว่ามันสองพันโล
หมดงบแล้ว อ่าเดี๋ยวรอใช้ทริปไปทริปเบตงก่อน
อ่า ว่าเป็นไงเนาะอ่า
แล้วเดี๋ยวกลับมาค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ว่า
ว่าเป็นยังไง
ระยะระยะขี่ยาวๆมันเป็นไงบ้างโอเค
ใช่ขี่ยาวๆเป็นไงบ้าง
แล้วเป็นไงครับพี่วันนี้เจอผมเนี่ย นานได้เจอกันทีอ่ะ
ใช่ใช่
เป็นผอมขึ้นหรือผอมลงเนี่ย
ผอมขึ้น <laughs> เป็นยังไงว่าผอมขึ้น
เอ้ยผอมขึ้นเอ้ยขอบคุณมากครับผม แล้วฝากข้อคิดหน่อยครับผมให้เลาะไปไดนะครับเลาะเป็นอย่างนี้ต้องฝากข้อคิดให้เลาะไปไดทุกครั้งนะครับ แล้วก็สำหรับคนขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยครับ
<laughs> ก็ฝากข้อคิดให้ทุกทั้งทั้งเลาะไปไดทั้งทุกคนแหละครับ แต่จริงๆก็รู้กันอยู่แล้วแหละครับว่าขับขี่ปลอดภัยก็ใส่หมวกกันน็อกใส่ชุดที่มันป้องกันชุดการ์ดชุดอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ความเร็วก็ใช้ตามตามสถานะตามหน้างานนะครับ คือถ้ามันว่างก็เร็ว
สองร้อย
อะไรเงี้ย <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ถ้ามันไม่ว่างหรือรถเยอะหรือที่ชุมชนอะไรเงี้ยเราก็เบาลงหน่อยอะไรเงี้ย
<laughs> เออ แต่หลักๆก็คือตามกฎหมาย
เบาลงหน่อย ตามกฎหมายก็
ที่กำหนดอืม
แต่ตามกฎหมายมันก็ถ้าพูดตรงๆมันก็ต้องอาจจะมีเกินความเร็วก็ต้องเกินบ้างแหละครับ แต่ก็แต่ก็ต้องดูอย่างที่ว่าหน้างานแหละครับ ถ้าถนนว่างแล้วก็ไปเร็วหน่อยก็ได้ ก็ระวังตำรวจด้วย
เฮ้
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นครับเออ
เราเล่นครับ เราทำเราเราต้องทำตามกฎหมายนะครับความเร็วนะครับขอให้ขับเก้าสิบก็ขับเก้าสิบนะครับ
ล้อเล่น ครับ ครับ ครับตามตามป้าย
ขับ ตามป้ายนะครับผม
ตามป้าย
โอเคเราต้องแยกย้ายกันแล้วพี่
แจ๋วโอเคกลับบ้าน
วันนี้ต้อง กลับบ้านแล้วนะครับผมส่วนผมก็จะไป
ปลูกต้นไม้เหรอ
ปลูกต้นไม้สิพี่
เออปลูกต้นไม้ต่อ
ผมเป็นคนรักต้นไม้ส่วนพี่ลงก็
อืมดีดีครับลดลดลดโลกร้อน
พี่ลงก็ไปรดน้ำต้นไม้ต่อนะครับโอ้โห
รดน้ำต้นไม้ต่อ
หน้าที่แต่ละคนนี่เกี่ยวกับต้นไม้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคครับ
เมียเมียสั่ง
ฮะ
เมียสั่ง
เมียสั่ง นึกว่าเจ้าใจรัก <laughs> นึกว่าล้อเป็นอย่างใจรัก
<laughs>
เมียสั่งครับ
เมียสั่งครับ
เฮ้ย ยังไงขอบคุณพี่ลงอีกครั้งนะครับ
ครับผมเช่นกันครับโชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
เออครับครับสวัสดีครับผม ครับผม สวัสดีครับผม เออ อย่าลืมพี่ ขอบคุณร้าน
อ๋ออ่าอะไรนะอินดิโก้เหรอ
อ่า Indigo Space นะครับผม
อินดิโก้สเปซ
กับข้าวอร่อยมาก แล้วก็
ครับแอร์เย็น
แอร์เย็น กาแฟก็รสชาติดีมากนะครับแล้วที่สำคัญนะครับผม
ครับ
มันมีอาหารสุขภาพใช่ไหมที่เราสั่งไปอร่อยมากๆเลยครับ
อ่าสุขภาพ ราคาราคาโอเค
โอ้โห ผมนี่อึ้งเลย เห็นราคาแล้ว
ราคาโอเคใช่ครับ
แล้วก็พนักงานต้อนรับดีมากนะครับผม
ครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณทางสถานที่มากๆนะครับผม
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญครับผมนี่ครับ
มีที่จอดรถในร่ม
มักหลาย ที่จอดรถในร่มมักหลาย
เออ
ที่ขาวผม Desert X มัก แล้วก็เจ้าตั้งชื่อยังอ่ะ
ยัง <laughs> ตั้งให้หน่อยเออ
ผมตั้งชื่อให้ อาเลาะไปหยัง
<laughs>
อาอาเลาะไปหยัง โอเคครับ ขอบคุณที่ลงมากครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ